ใส่ใส่ใส่โอ้โห
นี่
พี่น้อง
นี่นี่นี่มานี่
ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเด้อเมื่อกี้เมื่อกี้ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งกันนี่น้ำกันพี่น้องป้าด
นี่สบาย
ดำปึ๊บเลย พี่น้องมึงนะป้าด โพดโพหันโพดโพเออ นี่จ้า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องมันกำลังขึ้นมากินอาหารเมื่อกี้เขาให้ละอองน้ำเนาะ
อืม
มันห่อนเด้พี่น้องมันให้ละอองน้ำเพิ่น จ้า ให้ละอองน้ำเพิ่นบาดนี้เพิ่นขึ้นมากินน้ำบาดพี่น้อง มึงเด้อป้าด นะ
มีอีกน้อยนี่
อย่างน้อยเนาะ
ต้องตอนรอมันกินอาหารนะโอ้โหเต็มทุกถาด
จ้าพี่น้อง กำลังใหญ่ สิ้นเดือนบอกว่าต้นประมาณสิ้นเดือนเนาะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
เป็นยังไงมาทักทายกับอันนี้เนี่ย กับ เอฟ ซี เขาเนี่ย
อืม
พอต้นเป็นผู้ดูแลพี่น้องพี่เคยเพิ่นได้เพิ่นดูแลแบบเลี้ยงปานลูกได้พี่น้องเนี่ยจ้ะ ให้อาหารเป็นเวลามีการช่วงนี้อากาศร้อน พรมน้ำ <laughs> เดี๋ยวออกทางพุ่นก่อนเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ออกมาทางผีก่อนมึงเด้อโอ้ย เนี่ย
ของไม่นี่ของยังไม่นี้ เดี๋ยวจะเก็บเก็บใหม่
มึงนะ พี่น้องเดี๋ยวมึงนะจ้า
จะทำไอ้ฝาปิดใหม่
เหรอทำไมอ่ะฝาปิดไปเลย
อันนี้มันนี้หมดแล้ว
อ๋อ
ทำฝาปิดใหม่เดี๋ยวหมดรุ่นนี้ จะปรับปรุงบ่อใหม่หมดเลย
อืม
ทำบ่อใหม่หมดเลย
น้องเด้อเพิ่นนะ เมื่อกี้เพิ่นได้ไอ้ ละอองน้ำเนาะบานนี้ขึ้นมาพี่น้องมันนะ ดำปื๊บเลยพี่น้องมันนะ
กินน้ำ กินน้ำเนี่ยมันร้อน
เนี่ยมีมีท่อน้ำให้อีกนี่นี่มันกินน้ำบ่
กินเนี่ย
เนี่ยพี่น้องแม่นบ่แม่นแล้วสิเลี้ยงง่ายๆเด้อจ้ะอันนี้น้ำสิออกมาตรงนี้แม่นบ่
อืม
น้ำสิออกมาในท่อพี่น้องเห็นบ่มันนอนกับนอนนอนจับท่อเพิ่นดูดน้ำออกจากท่อเออไอ้ที่อยู่นี่ก็ ท่อน้ำคือกันนั่นบ่
อันนี้เป็น
เนี่ย เนี่ย
กาบมะพร้าว ใส่น้ำ
อ๋อเพิ่นใส่น้ำไว้คือคืออากาศร้อนนะพี่น้องว่าเพิ่นก็กินน้ำคือเฮานี่แหละคือคนเฮาแหละแห้งร้อนแห้งกินน้ำแหละพี่น้องเนี่ยท่อนี่ก็เป็นท่อน้ำเนี่ยจ้ะต้องวางระบบให้ดีเด้พี่น้อง เลี้ยงจิ้งหรีดนี่ว่ามันเลี้ยงง่ายๆเด้พี่น้องแต่ก็โอเคอยู่ เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมจ้ะเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมกะพอมีรายได้อยู่จ้ะเนี่ยอันนี้ก็ท่อน้ำอยู่ข้างบ่อสองข้าง
เดือน เดือนก็ไม่มากไม่มายสองสามแสน
อืม เออพ่อใหญ่ลงบอกว่าเดือนหนึ่งกับสองสามแสนว่าสั้นมาเด้อพี่น้อง <laughs> ได้สิทธิ์เล่ามันกันนะ เอายังมีสิทธิ์ต้นไม้ด้วยล่ะ <laughs> เนาะฉีดละอองน้ำนะพี่น้องคุณนะอันนี้ไม่มันกินมาในต้นชะยาเนี่ยกินเยอะนะ
ไม่เอาน้ำออกหมดแล้ว กิน
เนี่ยพี่น้องต้นชะยาเนี่ยพี่น้องเขาก็ให้อาหารเพิ่นแบบต้นชะยาก็กินได้เด้พี่น้องเออกินคือคนเนี่ยเด้พี่น้องเนี่ยเก็บมาให้
ใบกล้วยใบกล้วยกิน
มีใบกล้วยเพิ่นใบกล้วยซอยเบิด <laughs> เอามาให้จิ้งหรีดกิน
เออ
<laughs> บ่แม่นว่าเฮาเลี้ยงแต่หัวอาหารที่ว่าเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติมีใบกล้วยมีอ่าผักชะยาแม่นบ่พี่น้องแล้วก็มีผักยอดผักหยังเนี่ยเนี่ยไอ้แบบบักอื้อนี่พี่น้องเนี่ยเออยอดบักอื้อจังซี่พี่น้องเอาให้เพิ่นกินเนี่ย นี่นี่นี่เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อจ้าสามารถที่จะมาพิสูจน์กันได้ว่าเฮาเนาะเฮาสิอัดหัวอาหารหัวอาหารได้พี่น้องคือเนี่ยเฮาก็เลี้ยงเพิ่นแบบนี้ยามร้อนเฮาก็ฉีดน้ำให้เพิ่นกินจังซี่นะพี่น้องบ่ให้เครียด เพิ่นว่าจิ้งหรีดอารมณ์ดีอยู่สายอยู่สายไหมซอยสิบแต่ว่าถ้าเกิดไข่ไก่อารมณ์ดีอยู่บนสีฟาร์มได้พี่น้องอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรจ้าเนี่ย เนี่ยพี่น้องโอ้ยออนซ่อนมัน มันกำลังสิ อ่า เป็นตัวใหญ่ๆล่ะพี่น้องนะเนี่ย ตัวนี้บ่อนี่ ยังตัวน้อยกว่าบ่อนี่บ่อนี่ตัวใหญ่สองบ่อพุ่นกับตัวใหญ่พี่น้องสี่บ่อนี่ตัวใหญ่พอๆกันเนี่ยจ้ะ อีกสองบ่อพุ่นเพิ่นก็สิเป็น อ่า แมงสะดิ่งเนาะแมงสะดิ่ง นะพี่น้องเบิ่งเด้อเนี่ย มาออนซ้อนน้ำกันพี่น้องเนี่ย เนี่ยจ้ะ เป็นอาชีพเสริมในช่วงนี้กะกับพ่อ พ่ออันนี้ได้อยู่พี่น้องเนาะพ่อกำแก้มหมายถึงว่าพ่อได้พี่รายได้จากส่วนเนี่ยนี้ส่วนหลังบ้านเด้อจ้าทางพุ่นเฮากะเย่เพิ่นก็กำลังผลิตผ้าอยู่จ้า เนี่ยโอ้มาออนซ้อนน้ำกันพี่น้องจ้า นี่เด้อพี่น้องโอ้ยยังไงยังไงเบิ่งแน่ออนซ่อนออนซ่อน นี่เด้อจ้านะสิเบิ่งรุ่นสิมา ทายอีกทีหนึงถ้าได้เข้ามาใส่ใหม่เด้อพี่น้อง อืมมึงไง ซ่อนมองนี่ก็เลี้ยงหอย <laughs> โอเคจ้าเนี่ยแหละเดี๋ยวมีหอยน้ำเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแบบธรรมชาติที่เสียงไก่เสียงขันเขาเด้อพี่น้องเลยอืม โอเคจ้า นี่แหละนะนะโอเคจ้า